ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนนะคะ ความหมายของเลขยกกำลังนะคะ ที่เราเรียนไปนะคะ ก็จะเป็นข้อที่หนึ่ง ฐาน กับเลขชี้กำลัง ทบทวนกันก่อนนะคะ ฐานกับเลขชี้กำลัง เช่น เราเรียกอะไรคะ ห้าใช่ไหมคะ ห้าเป็นฐาน ส่วน สอง เป็นเลขชี้กำลัง ต่อไป อ่ะบางคนเจอนะคะ เจอ n กำลังสามหรือ n ยกกำลังสาม นักเรียนบางคนนะคะ จากที่คุณครูตรวจใบงานมาจะเห็นว่า นักเรียน เอาค่า ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะคะ เอาตัวเลขตัวนั้นอะแทนตัวแปรลงไปเลย ก็คือแทนค่า n ไปเลยนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้กำหนดค่า n มาให้ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะแทนค่า n เป็นเลขอะไร ก็ไม่รู้นะคะ อันนี้แทนมามั่วหมดนะคะ อันนี้แบบนี้ไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า n ยกกำลังสาม ตัวแปรมันก็ต้องเป็น n เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเราเรียก n ว่าเป็นฐาน อ่ะส่วนเลขชี้กำลังก็คืออะไรคะ สามนะคะ สามเป็นเลขชี้กำลัง อ่ะต่อไปถ้าเจอ ลบสาม ยกกำลังสามนะคะ เราจะเรียกว่า อ่าเราจะเรียกลบสามตรงนี้นะคะ ลบสามเป็นฐาน ส่วนเลขชี้กำลังก็คือเท่าไหร่คะ อ่าสามเป็นเลขชี้กำลัง อ่ะอีกในกรณีหนึ่งนะคะ กรณีหนึ่งหลายคนทำผิดมาเยอะมากเลย อีกกรณีหนึ่ง ลบสี่กำลังหก ความหมายของลบสี่กำลังหกใช่ไหมคะ ความหมายของมันก็คือ ตัวที่เป็นฐานนะคะ ตัวที่เป็นฐานก็คือสี่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ลบไม่เป็นฐานด้วยนะคะพอถ้าเมื่อไหร่ที่ค่าลบเป็นฐานด้วยเราจะใส่วงเล็บ อ่า วงเล็บอย่างเงี้ย วงเล็บครอบไว้นะคะ ก็คือเหมือนตัวอย่างข้างต้นเมื่อกี้ก็คือเหมือนลบสาม เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นฐานก็คือมีแค่สี่นะคะ สี่เป็นฐาน ส่วนเลขชี้กำลังก็คือ อ่า หกเหมือนเดิม หกเป็นเลขชี้กำลังข้อสอง ทบทวนเกี่ยวกับความหมายของเลขยกกำลังนะคะ อ่ะ เช่น สามยกกำลังสอง ความหมายของมันก็คือ สามคูณกัน สองครั้งนะคะ อันนี้ก็คือ สาม เป็นเลขอะไรคะ เออ โทษทีค่ะ สาม เป็นฐาน ส่วน สอง เป็นเลขชี้กำลังนะคะ อ่ะ ในกรณีที่สอง ถ้าเราเจออะไรคะ สองคูณสองคูณสอง ความหมายของเลขยกกำลังเราก็สามารถทำเลขที่คูณกันนะคะ หลายตัวนะคะ ซ้ำๆกันน่ะ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้นะคะ ก็คือ อ่ะ สองเนี่ย มันคูณกันกี่ครั้ง เพราะฉะนั้น สอง ก็จะกลายเป็นฐาน คูณกี่ครั้ง จำนวนครั้งก็คือเลขชี้กำลังนะคะ มันก็คือเท่ากับ สอง ยกกำลังสามนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไป ทบทวนในหัวข้อที่สาม ก็คือ การหาค่าของเลขยกกำลัง คำว่าการหาค่า แสดงว่านักเรียนต้องหาผลลัพธ์ออกมานะคะว่าเลขยกกำลังนี้มีผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ ส่วนคำว่าความหมาย ความหมายอ่ะมันไม่ใช่การหาค่านะคะ มันก็คือการเขียนให้อยู่ในรูปที่มันอะไรคะ สัมพันธ์กันแบบตัวอย่างนะคะ ดังนี้นะ นักเรียนจะสับสนนะคะ อ่านโจทย์ไม่ค่อยเข้าใจว่าการให้เขียนความหมาย การให้หาค่าเนี่ยทำยังไง นักเรียนก็เลยทำให้ ทำใบงานที่หนึ่งผิดนะคะ ใบงานที่หนึ่งผิดกันเยอะมากเลยเกือบจะทุกคน อ่ะต่อไป การหาค่านะคะ เรามาดูข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง สองยกกำลังสี่ ความหมายของสองยกกำลังสี่ก็คือ สองคูณสองคูณสอง คูณสอง ใช่ไหมคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เราก็ค่อยคูณไปทีละตัว สองคูณสองตัวนี้ได้เท่าไหร่ สองคูณสองได้สี่ อ่ะ สี่คูณสองเป็นแปด แปดคูณสองเป็น สิบหก เพราะฉะนั้นผลลัพธ์สองยกกำลังสี่ มีค่าเท่ากับ อ่า โทษทีค่ะ มีค่าเท่ากับ สิบหก นะคะ ต่อไปข้อ หนึ่งจุดสอง อ่ะ ลบสองยกกำลังสาม ความหมายมันก็คือ ลบสองคูณกัน สามครั้ง จำได้ไหมคะ ค่าลบคูณค่าลบได้ค่าบวก เพราะฉะนั้น สอง ลบสองคูณลบสองได้สี่ อ่ะ สี่ไปคูณกับลบสองได้ ลบ แปด นะคะ ต่อไปหัวข้อที่ หนึ่งจุดสาม อ่ะ ลบสองยกกำลังสี่ เท่ากับ ลบสองคูณกันสี่ครั้ง ลบสองคูณกันสี่ครั้งก็คือ ลบสองคูณลบสองได้ สี่ สี่คูณลบสองได้ลบแปด ลบแปดคูณลบสองได้ เท่าไหร่คะ สิบหก ใช่ไหมคะ ได้สิบหก อ่ะต่อไป ข้อที่ หนึ่งจุดสี่ อ่ะ ลบสามกำลังสอง ความหมายของมันก็คืออะไรคะ สามเป็นฐานนะคะ สามเป็นฐานเฉยๆนะ ไม่ ไม่ต้องเอาลบเข้ามาเกี่ยว สามเป็นฐาน สองเป็นเลขชี้กำลัง ความหมายของมันก็คือลบ แล้วก็วงเล็บทั้งหมด อ่ะ ฐานคูณกัน ก็คือ สาม คูณกัน สอง ครั้ง เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ ใส่ลบไว้ข้างนอกรอไว้เลยนะคะ เราก็จะได้ สามคูณสาม ได้ ได้ เก้า นะคะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองสังเกตนะคะ อ่ะ นักเรียนลองสังเกต ตัวอย่างในข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสาม อ่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสาม จะเห็นว่า ผลลัพธ์เป็นยังไงคะ ผลลัพธ์ได้ สิบหก เท่ากันนะคะ แต่ว่า ฐานเป็นยังไง ฐานแตกต่างกัน ตัวหนึ่งฐานเป็นค่าบวก อันนึงฐานเป็นค่า ลบนะคะ แต่เลขชี้กำลังเป็นไงคะ เลขชี้กำลังยังเท่ากันอยู่ อ่ะ จากตรงนี้นะคะ เราจะสรุปได้ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ เนี่ย เห็นไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ฐาน เป็นค่าลบ ยกกำลังเลข คู่ อันนี้คือเลขคู่ ยกกำลังเลขคู่จะได้ค่าที่เป็นค่าบวก เห็นไหมคะ ได้ค่าตรงนี้ที่เป็นค่าบวก ส่วนตรงนี้มาดูข้อ หนึ่งจุดสอง อ่ะ เห็นไหม ฐานเหมือนกันเลยกับข้อ หนึ่งจุดสาม เนี่ย ฐานเหมือนกันเลย แต่เลขชี้กำลังต่างกัน เพราะตรงนี้เลขชี้กำลังเป็นเลขคี่ อ่ะ เลขชี้กำลังเป็นเลขคี่ เพราะฉะนั้น ถ้าเมื่อไหร่ที่ฐานเป็นลบใช่ไหมคะ เลขชี้กำลังเป็นเลขคี่ก็คือคูณกันจำนวน เป็นเลขคี่ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นอะไรคะ ได้ค่าที่เป็นลบนะคะ เห็นไหมค่ามันจะค่าค่ามันจะแตกต่างกันนะคะ เราก็จะสรุปได้ว่าถ้าฐานเป็นลบ เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ผลบวกจะเป็น ผลผลคูณนะคะ โทษทีผลคูณจะเป็นบวกเสมอ อ่ะ และเมื่อไหร่ที่เลขชี้กำลังเป็นเลขคี่นะคะ ผลคูณจะเป็นลบเสมอนะคะ อันเนี้ยเห็นไหมคะ นี่ ตัวนี้ เลขชี้กำลังเป็นเลขคี่ ผลคูณก็จะเป็นลบเสมอ ส่วนข้อที่ หนึ่งจุดสาม เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ ผลคูณก็จะได้เป็นค่าบวกเสมอนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนในหัวข้อของเรื่องการคูณและการหารเลขยกกำลังนะคะ ในวันนี้เราก็จะเรียนการคูณเลขยกกำลังก่อนนะคะ การคูณเลขยกกำลัง การคูณเลขยกกำลังเมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ เมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก ต่อไปเรามาดูที่สมบัติของเลขยกกำลังนะคะ สมบัติ ของการคูณเลขยกกำลัง เขาบอกว่า เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆ คำว่าจำนวนใดๆในที่นี้ a ของเราอาจจะเป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ เป็นทศนิยม เป็นเศษส่วนก็ได้นะคะ อ่า และต่อค่ะ m และ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ คำว่าเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ แสดงว่า ค่า m กับค่า n เนี่ย ก็จะเป็นค่าบวกเท่านั้น คำว่าค่าบวกก็คือมีตั้งแต่ค่าเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะคะ อ่า เขาบอกว่า a ยกกำลัง m เมื่อคูณกับ a ยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นักเรียนลองสังเกตตรงนี้ดีๆนะคะ จะเห็นว่าเป็นยังไง อ่า ฐาน ตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าฐาน ฐานเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ ฐานเหมือนกัน แต่เลขชี้กำลังแตกต่างกันใช่ไหมคะ เลขชี้กำลังเป็น m กับเป็น n เพราะฉะนั้นสำหรับการคูณนะคะ การคูณเลขยกกำลัง เมื่อไหร่ที่ฐาน ฐานเหมือนกัน ให้เราจับเลขชี้กำลังมาบวกกัน เราก็จะได้ a อ่ะ a คือฐานนะคะ ให้เขียน a แค่ตัวเดียวนะคะ แล้วจับเลขชี้กำลังมาบวกกันเลย เราก็เอา m บวก n นะคะ อ่ะ พอทันไหมคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง เวลาที่เราหาตัวอย่างนะคะ เราต้องเขียนให้อยู่ในรูปแบบของสมบัติ ของการคูณเลขยกกำลังนะคะ เราถึงจะหาผลลัพธ์ได้ อ่านักเรียนดูตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าจงหาจงเขียน ผลคูณ ห้า ยกกำลังสามคูณด้วยห้ายกกำลังสี่ในรูปเลขยกกำลังนะคะ เรามาดูวิธีทำ เราก็ลอกโจทย์ลงมาห้ายกกำลังสามคูณกับห้ายกกำลังสี่ อ่านักเรียนลองพิจารณาโจทย์ ตอนนี้ฐานของเราเป็นเลขอะไร ตัวแรกฐานเป็นเลขห้า ตัวที่สองฐานก็เป็นเลขห้าใช่ไหมคะ จะเห็นว่าฐานเป็นไง ฐานเหมือนกันแล้ว ถ้าฐานเหมือนกันแล้ว เราก็จับอะไรคะ จับเลขชี้กำลังมา บวกกันนะคะ เราก็จะได้เป็น อ่า เขียนห้าแค่ตัวเดียวก็คือเขียนฐาน แล้วทั้งหมดน่ะจะยกกำลังด้วย อ่า วงเล็บ สามบวก กับสี่ อ่า เห็นไหมคะ เราจะจับ เลขชี้กำลังมาบวกกันเลย ถ้าฐานเท่ากันแล้ว เพราะฉะนั้นก็หาผลลัพธ์มาออกมานะคะ เราก็จะได้อะไรคะ ห้ายกกำลัง สามบวกสี่ได้เท่าไหร่ สามบวกสี่ได้เจ็ด ก็จะกลายเป็นห้ายกกำลังเจ็ด เพราะฉะนั้นตอบแค่นี้นะคะ เพราะอะไร เพราะโจทย์เขาบอกว่า จงเขียนผลคูณ ห้ายกกำลังสามคูณห้ายกกำลังสี่ให้อยู่ในเลขยกกำลัง เพราะฉะนั้นตรงนี้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังแล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไม่ต้องหาผลลัพธ์ต่อนะคะ ให้เขียนแค่นี้พอ ทันไหมคะ อ่า ต่อไปมาตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สอง โจทย์บอกว่า จงเขียนผลคูณ สี่สิบเก้า คูณ เจ็ด ยกกำลังสิบ ในรูปของเลขยกกำลัง อ่า แสดงว่าเราต้องเขียนผลลัพธ์ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง เหมือนตัวอย่างที่หนึ่ง เราก็ลอกโจทย์ลงมาค่ะ สี่สิบเก้า คูณ เจ็ด ยกกำลังสิบ อ่า นักเรียนลองมาสังเกตนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า อ่า ตัวนี้ยังไม่อยู่ในรูปของเลขยกกำลังใช่ไหมคะ เนี่ย สี่สิบเก้า ยังไม่อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง แต่ตัวนี้เป็นเจ็ดละ เจ็ด ยกกำลังสิบ อยู่ในรูปของเลขยกกำลังละ เพราะฉะนั้นเราต้องแปลง สี่สิบเก้า เนี่ย ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก่อนว่า สี่สิบเก้า เกิดจากเลขอะไรยกกำลังอะไรนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็จะเท่ากับ นักเรียนคะ วิธีคิดนักเรียนก็มาคิดข้างนอก สี่สิบเก้า ของเราเนี่ยมันเกิดจากเลขอะไร คูณกันได้ สี่สิบเก้า ใช้วิธีการแยกตัวประกอบก็ได้ค่ะ อ่า มันเกิดจาก เจ็ด คูณ เจ็ด ใช่ไหมคะ อ่า เจ็ดคูณเจ็ด ได้ สี่สิบเก้า เลขต้องเป็นตัวเหมือนกันคูณกันด้วยนะคะ เราถึงจะเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้อะเพราะฉะนั้น เจ็ดคูณเจ็ด ก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้แล้ว เจ็ด เป็นฐาน เลขชี้กำลังเป็นเท่าไหร่ ก็ไปดูว่า เจ็ด คูณกันกี่ครั้ง อ่ะนับ หนึ่ง สอง เจ็ด คูณกัน สอง ครั้งก็เท่ากับ เจ็ด ยกกำลังสองนะคะ เราก็จะได้ สี่สิบเก้า ออกมาแล้ว อ่ะ เราก็มาลอกตรงนี้ลงนะคะ ยกตรงนี้ลงมาเขียน เราก็จะได้ เจ็ด ยกกำลังสอง คูณกับ เจ็ด ยกกำลังสิบ เจ็ด ยกกำลังสิบเนี่ยก็คือโจทย์ของมันนะคะ เราก็ลอกต่อมาเลยด้านหลัง อ่า เท่ากับ นักเรียนก็มาสังเกตจะเห็นว่า เจ็ด ยกกำลังสอง กับ เจ็ด ยกกำลังสิบ มีฐานเป็นยังไงคะ มีฐานเหมือนกันแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จับเลขชี้กำลัง จับเลขชี้กำลังมาบวกกันเลยนะคะ เราก็จะได้ เจ็ด ยกกำลัง อ่า วงเล็บ สอง บวก สิบ อ่า ผลลัพธ์ ก็จะได้ เจ็ด ยกกำลังอะไรคะ สิบ บวก สอง ได้ สิบสอง อ่ะ เรียบร้อย ต่อไปตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สาม จงเขียนผลคูณของ ลบสาม ทั้งหมดยกกำลังสี่ คูณกับ สาม ยกกำลังห้า ในรูปของเลขยกกำลัง อ่า นักเรียนก็ลอกโจทย์มาก่อนนะคะ ลบสาม ยกกำลังสี่ คูณกับ สาม ยกกำลังห้า นักเรียนลองสังเกตนะคะ จะเห็นว่าฐานเป็นยังไง ฐานแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าตัวแรกฐานเป็นลบสาม ตัวที่สองฐานเป็นสาม เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องทำฐานให้อยู่ในรูปแบบเดียวกัน ก็คือทำฐานให้เหมือนกันนั่นเอง ถึงจะหาผลลัพธ์ที่อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้ นักเรียนลองพิจารณาสิคะว่า เราจะทำยังไงให้มันเป็นฐานที่เหมือนกัน อ่ะ เรามาดูตรงนี้นะคะ เราจะพิจารณา ลบสามทั้งหมดยกกำลังสี่ นักเรียนลองพิจารณาลบสามทั้งหมดยกกำลังสี่ ลบสามทั้งหมดยกกำลังสี่ มันก็คือ ลบสามคูณกัน คูณกันสี่ครั้งใช่ไหมคะ ลบสามคูณกันสี่ครั้งก็จะได้เท่าไหร่ อ่ะ อันนี้ลบสามคูณลบสามก็ได้ เก้า จับคู่นี้คูณกันก่อนได้เก้า อ่ะ คู่นี้คูณกัน ลบสามคูณลบสามก็ได้เก้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เก้าคูณเก้าได้ แปดสิบเอ็ด อ่ะ นักเรียนลองพิจารณาแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นสามยกกำลังสี่ล่ะ สามยกกำลังสี่มันก็คือ สามคูณสามคูณสามคูณสาม ก็มีค่าเท่ากับ แปดสิบเอ็ด เหมือนกัน อ่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าผลลัพธ์เท่ากัน เพราะฉะนั้น ลบสามกับลบสี่ อ่ะ โทษทีค่ะ ลบสามกำลังสี่กับสามกำลังสี่ มันสามารถใช้แทนกันได้หรือมีค่าเท่ากันนั่นเอง ดังนั้น ลบ อ่า เพราะฉะนั้น ลบสามกำลังสี่มีค่าเท่ากับสามกำลังสี่ ดังนั้นเราสามารถใช้แทนกันได้ เราก็เอา สามกำลังสี่นี้มาเขียนแทนลบสามกำลังสี่นะคะ มาเขียนแทนในโจทย์ก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่เลย เปลี่ยนโจทย์ใหม่ก็จะกลายเป็น สามกำลังสี่ คูณกับสามกำลังห้าอันนี้คือวิธีคิดนะคะ สามกำลังสี่กับคูณกับสามกำลังห้า ฐานเป็นยังไง ฐานเหมือนกันแล้วก็จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน เราก็จะได้เป็น สาม ทั้งหมด อ่า ยกกำลังสี่บวกห้า ก็จะกลายเป็น สามกำลัง เก้า นะคะ สี่บวกห้าได้ เก้า อ่ะ เสร็จแล้ว ต่อไปตัวอย่างที่สี่นะคะ ตัวอย่างที่สี่ก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับตัวอย่างที่สามเมื่อกี้เลย เราก็ ลอกโจทย์ลงมา ลบห้ากำลังหก คูณกับห้ากำลังสอง นักเรียนจะเห็นว่าฐานเป็นยังไง มันไม่เหมือนกันเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา จำได้ไหมคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ค่า อ่า ที่ฐานเป็นค่าลบ แล้วยกกำลังเลขคู่ ผลน่ะ ผลลัพธ์มันจะได้ค่าที่เป็นบวกเสมอใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ลบห้าเนี่ย ลบห้ากำลังหก จึงมีค่าเท่ากับ ห้ากำลังหก เราสามารถเขียนแทนกันได้ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนจาก เนี่ย เปลี่ยนจากลบห้ากำลังหก ให้อยู่ในรูปแบบของห้ากำลังหกนะคะ เราก็เปลี่ยนโจทย์ใหม่ เราก็จะได้เป็น ห้ากำลังหก ไปคูณกับ อ่า กับโจทย์ ตัวที่สองก็คือ ห้ากำลังสอง อ่ะ ต่อไปฐานเหมือนกันแล้ว ก็จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน เราก็จะได้เป็น ห้ายกกำลังวงเล็บ หกบวกสอง อ่า ก็จะ ก็จะเท่ากับ ห้ายกกำลัง แปดนะคะ หกบวกสองได้แปด อ่า เสร็จแล้ว